ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภุสุคน ห่างหายกันไปนะครับ หลายมือหลายเว้นพอสมควร อ่านี่เป็นข้อมูลบนนะครับตัวเลขเยอะพอสมควรเพราะว่าจับ <coughs> จับทุกคู่จับทุกตัวนะครับ จับทุกคู่จับทุกตัวจะ ที่เคยลงให้ไปนะแต่ไม่รู้จะมาคู่ไหนนะครับ อันนี้ก็คือชุดเต็มชุดใหญ่เลยนะครับ ที่อันนี้ก็คือคัดออกมานะนี้ ผมได้แยกนะครับออกมาไว้ให้ก็มีจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วเราจะมา ตัดมาคัดกันอีกทีหนึ่งนะครับมาตัดมาคัดกันอีกทีหนึ่ง เลขบนนะครับ ให้ดูที่ หลักสิบ หลักสิบงวดนี้นะครับ มันเป็นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเป็นหลักสิบสูตรเก่า นะแต่ก็เคยหลุดสองครั้ง นานแล้วล่ะ นะ มันหลักสิบพวกนี้นะมันจะมาขัดกับ ขัดกับเด่นสิบหน่วยนะมันเป็นสี่ ห้า เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า สอง สาม สี่พวกนี้มันมันค่อนข้างจะขัดกันอยู่นะครับค่อนข้างจะขัดกันอยู่เพราะว่าตรงนี้มันมีเลขเก้า สามสูตร นะมีเลขสี่ มีเลขห้า อยู่สามสูตรอย่างนี้นะครับ อ่า <coughs> มันอันนี้เป็นสิบบนอีกสูตรหนึ่งนะจริงๆผมลงให้ไป ไปแล้วแต่ว่าเจ้าวิดีโอเขาไม่ได้อัปโหลดให้นะครับ ก็สิบบนนะ มันเป็นสูตร ง่ายๆนะครับเป็นสูตรง่ายๆ เดี๋ยวนะ ผมเขียน ใส่อันนี้ไว้ใหม่ อ่ะโอเคอันนี้ มันจะเป็นเริ่มตั้งแต่ไอ้สองสองหนึ่งเนาะแต่ทีนี้ผมจะเริ่มยาวจากตรงนี้หน่อย ก็คือที่เอามาให้ดูยาว มันตั้งแต่ห้าศูนย์สาม อ่าคือมันมีโอกาสหลุดเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมให้ดูตั้งแต่งวดสองสองหนึ่งนะมันไม่หลุดหรอก นะก็จะให้ดูแบบนี้ให้ดูหลักแสนเฉยๆ นะครับ ให้ดูตรงหลักแสนแล้วก็เอาแสน สี่ใช่ไหม ลดเป็นสามก่อนนะให้เป็นแบบห้าตัวแบบนี้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอย่างนี้ ก็คือเรามันจะเป็นแบบห้าตัวนะครับเป็นแบบห้าตัว ห้าตัวนี้ โอกาสหลุดมันก็ จะน้อยลงไปนิดนึงนะครับ อย่างได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมันก็ออกอ่าที่สาม สาม หกนะครับ ก็คือตัวนี้ นะ ถ้า ตัวนี้ได้สามหลักแสนคือสามแล้วก็ เป็นสอง สาม สี่ ห้า หกให้มันเป็นห้าตัวไปมันก็จะออก อ่าศูนย์ สี่ หนึ่งเลขสี่ นะครับมันก็จะมาหลักสิบ แต่เขาก็หลุดเหมือนกันนะถึงว่าแม้ว่าจะเป็นห้าตัวนะได้สี่ สี่แล้วก็ ลดก่อนนะลดหนึ่งแต้มเป็นสามแล้วก็เริ่มไปเลยสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ออกที่แปด หก เจ็ด อันนี้ผมทำให้ดูคร่าวๆยาวๆหน่อยนะได้ศูนย์ นะ ศูนย์ก็เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามออกที่หก ศูนย์ หก นะครับ อันนี้ได้หนึ่งนี่มันหลุดเห็นไหมหนึ่งเราก็ต้องลดเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่แต่เขาออกหก หก สองนะ หก หก สองเผื่อบางท่านเอาไปดัดปรงดัดแปลงยังไงก็แล้วแต่นะครับ ต่อไป แสนคือเลขหก เราก็เอาหก หกลดเป็นห้า หก เจ็ด แปด เก้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้าออกหก หก ห้านะครับ แสนคือสี่ตัวนี้แสนแสนคือเจ็ดก่อน เจ็ด แล้วก็เอาเลข ลดก่อนนะ เจ็ดใช่ไหมก็หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์อย่างนี้มันจะออก เก้า หก สองนะครับเลขหก นี่แหละเหตุผลคือว่ามันต้องต้องลด นะ แต่ตัวลดก็ จะไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะอ่าวันนี้ได้สี่นะครับหลักแสนคือสี่แล้วก็เอาสี่ไปเลย นะได้สี่แล้วก็ลดให้เป็นเป็นสามก่อน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สาม สี่ ห้า หก เจ็ดออกศูนย์ สี่ สี่นะ หก ศูนย์ สี่ สี่ เลขสี่ ทีนี้ วันนี้มันได้ห้าแล้วหลุดอีกนะมันเป็นเลขสอง หลังจากนั้นนะอันนี้ผมจะไม่เขียนแล้วนะ จะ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 ไม่เขียนแล้วเพราะว่าอันนี้มันมีมันเป็นอีกสูตรหนึ่งที่ผมจะมาเขียนใส่ให้ มาเอาหลักสิบมาให้ดูสองสูตรนะ ได้หนึ่ง อ่าได้ห้าใช่ไหมมันออกสองสองหนึ่งงวดนี้มันหลุด ได้หนึ่ง อ่าผมจะลดงวดนี้ให้ดูนะได้หนึ่ง หนึ่งแล้วก็ลดเป็น อ่า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมได้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะคือคือคือของวันนี้นะแต่ผมไม่ยกมาใส่นี่นะครับได้หนึ่ง เราลดเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ออกที่แปดสี่สาม นะครับออกที่แปดสี่สามเลขสี่นะ อ่าใบนี้เดี๋ยวผมจะยกยกไปก่อนเพราะว่าอันนี้จะเขียนให้อีกสูตรหนึ่ง ก็คือตัวนี้แหละ นะดูจากงวดนี้ก็ได้นะครับได้หนึ่งก็ ปกติเราจะลดให้มันเป็นศูนย์ก่อนใช่ไหมแต่ไอตัวลดนี่มันไม่ค่อยมานะครับแล้วก็หนึ่งแล้วก็เป็นหนึ่งสองสามสี่ไป นะออกที่แปดสี่สามได้หก ก็ เนี่ยตัวลดจริงๆเราจะลดเป็นห้าใช่ไหมแต่ว่าช่วงหลังเขาจะมาตรงนะได้หกเขาก็ อ่าหกเจ็ดแปดเก้า เลขหก ได้ศูนย์ แล้วก็เป็นศูนย์หนึ่งสองสามออกสองศูนย์เก้าเห็นไหม หลักแสนนะครับหลักแสน หกก็หกเจ็ดแปดเก้า มาเลขหกได้ศูนย์ ก็ศูนย์หนึ่งสองสาม ออกสองศูนย์เก้า ได้เจ็ด เลขแสนเป็นเจ็ดก็เจ็ดเจ็ดเก้า อันนี้เป็นแปดแล้วก็เป็นแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ออกที่ อ่าศูนย์ศูนย์อ่ะ ได้ห้าแล้วก็เป็นห้าหกเจ็ดแปด ออกที่ เลขเจ็ดนะสามเจ็ดเจ็ด ได้แปดแปดเก้าศูนย์หนึ่งออก อ่า แปดเก้าสี่นะครับเลขเก้าวันนี้มันเป็นเลขแปดนะเพราะฉะนั้นแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะ ซึ่งมันมันขัดกับ หลักสิบที่เราเคยใช้มาก่อนเนี่ยเห็นไหมมันเป็น อ่าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกับแปดเก้าศูนย์หนึ่ง นั้นเลขครบสิบตัวเลยทีเดียว นะเลขครบสิบตัวเลยทีเดียว นะครับมันจะขัดกันอยู่มันมันมันไม่ชน อ่าอีกสูตรหนึ่ง นะครับ สูตรนี้ ก็ เรียกว่าเป็นเป็นแบบคู่คี่นะครับเป็นแบบคู่คี่ แต่ว่ามันไม่ได้ใช้หลายตำแหน่งผมก็เลยยกยกมาไว้ที่เดียวกันนะครับเราจะใช้ตัวนี้ ก็เอาตามนี้แหละครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นะเราจะใช้ใช้ตัวนี้ กับตัวนี้ บวกกันนะครับ เราจะบวกกันก็คือศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกเจ็ด เป็นเลขสิบ ได้เลขศูนย์มันเป็นเลขคู่นะครับ พี่น้องอย่างงงนะผมเขียนใส่ ใส่ไอ้นี่มัน มันจะติดกันนิดนึง อ่าซึ่งถ้าเป็น เลขคู่นะครับ เดี๋ยวนะ ปากกาสีดำ เอาออกมาแล้วหายไปแล้ว โอเค อ่ะ <coughs> ก็คือนะ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบได้เลขศูนย์มันเป็นเลขคู่ก็คือศูนย์ สอง สี่ หก แปด ศูนย์ สอง สี่ หก แปดคือหลักสิบซึ่งมันเป็นเลขสี่เป็นเลขคู่นะครับ ถ้างวดต่อไปแล้วก็ใช้ตำแหน่งเดิมก็คือ หลักร้อยกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยครั้งที่สี่ อ่ะมองเห็นกันไหม เห็นอยู่ดอกเนาะถึงแม้ว่ามันจะตัวเล็กหน่อย จริงๆผมจะลงทีละคลิปก็ได้แต่เอามารวมกันทีเดียวละหกบวกสองเป็นแปด แปดไปบวกสี่ เท่ากับสิบสองได้เลขสอง สองก็คือเลขคู่ นะครับเลขคู่มันออกที่ แปดหกสามอันนี้ก็เลขคู่เหมือนกันนะอันนี้ผมจะไม่ไม่เขียนตัวเล็กๆใส่ให้แล้วนะ งวดต่อไปนะครับ สองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง อันนี้เป็นเลขเก้านะ เลขเก้า สามสามเก้านะ สองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกเก้า เท่ากับเลขสิบได้เลขศูนย์ เลขศูนย์คือเลขคู่ออกสองศูนย์เก้ามันเป็นเลขคู่ สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับ เดี๋ยวผมเขียนตรงนี้ไว้ก่อน ตัวบวกมันก่อน แล้วก็ตัวท้ายตัวเดียวนะ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า ห้าเป็นเลขคี่นะออกเจ็ดเจ็ดเก้านะครับเป็นเลขคี่ เก้าบวกหกเป็นสิบห้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า ห้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบสอง สองคือเลขคู่นะเลขสองออกที่ ศูนย์ศูนย์เป็นเลขคู่นะครับ แปดบวกสองเป็นสิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าเป็นเลขคี่ นะครับออกที่ สามเจ็ดเจ็ด เป็นเลขคี่ อ่าสอง บวกหกเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าเป็นเลขคี่ <coughs> นะเก้าเป็นเลขคี่ อ่าเขาออกที่ แปดเก้าสี่นะครับ ซึ่งงวดนี้นะครับ เขาจะได้เลขนี้ก็คือ หนึ่งบวกสาม หนึ่งบวกสาม เป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบก็คือ ศูนย์ สอง สี่ หก แปดมันเป็นเลขคู่ นะศูนย์ สอง สี่ หก แปดมันเป็นเลขคู่ แล้วหลักสิบอ่าสูตรแรกที่ให้ดูเอาหลักแสนไปเดินก็คือเป็น แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งอ่ะมันจะชนถ้าเอาสูตรนี้นะมันจะชนที่ศูนย์กับแปดนะครับศูนย์กับแปด ศูนย์กับแปดมันจะชนกัน นี่สูตรนี้นี่แหละได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนั่นแหละศูนย์กับแปดมันจะชนกัน มันจะมาขัดกับตัวนี้อีกเพราะฉะนั้นนะเราจะเลือกเอาหลักสิบที่เป็นเลขคู่ก็แล้วกันนะครับเพื่อให้มัน น้อยตัวหน่อยนะ น้อยตัวหน่อย เลือกเอาเป็นเลขคู่ แต่เลขสอง ผมไม่ได้เลือกเอานะ เป็นสี่กับหก นะครับเป็นเลขสี่กับเลขหกมาไม่มาไม่รู้นะครับถ้าผมคัดผิดก็ต้องขออภัย นะครับแต่พี่น้องเห็นพี่น้องก็น่าจะเอาไป ไปคัดไปไปดัดแปลงเอาเองอีกทีนึงนะตามที่ตามสูตรมันมันเป็นมาแบบนี้ผมก็ทำให้แบบนี้นะครับ มา อันนี้นะครับ <coughs> มันน่าจะเป็นเลขคู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวเด่น นะครับ อาจจะมาหรือไม่มา มันก็ อันนี้ก็คือคัดออกมานะครับ เป็นสี่ชุดนะครับ สี่สาม หกสอง สี่สี่ แล้วก็แปดสามนะครับ แต้มสองตัว ถ้าแต้มมันเดินต่อ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ก็คือแต้ม สองตัว <coughs> แต้ม สามตัว ก็คือ สองกับเจ็ด อ่าพี่น้องไปไปลองไปเติมดูเอาตัวไหนเติม นะครับ เติม <coughs> อย่างเจ็ด ถ้าสามตัวบนเป็นเจ็ดแต้มจริงอันนี้มันเจ็ดแต้มอยู่แล้วก็น่าจะเป็นศูนย์ สี่ สามอย่างนี้ นะ อ่าหรือว่ามันจะเป็นสองแต้มก็ห้า สี่ สาม นะครับ ห้า สี่ สาม มันจะเป็นสองแต้มนะเดี๋ยวไอ้สามตัวเดี๋ยวจะจับอีกทีนึง แล้วไอ้เลขสามตัวนะครับ สามตัวผมเคยลงให้ไป ไปไปสองชุดเอาไว้ลุ้นกันนั้นนะ มันจะได้เลขตัวนี้เด้อ ก็คือแต้มมันทุกอย่างนะมันไม่มีอะไรแน่อะไรนอนสักอย่างนะครับไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่าง อันนี้เป็นสูตรสามตัว นะครับสามตัว อาจจะเป็นสามตัวโต๊ดสามตัวอะไรก็แล้วแต่นะแต่อันนี้ก็เป็นแบบตรง นะครับเผื่อมันเดินต่อก็อาจจะโชคดีเพราะว่า มันเลขน้อยชุดดีนะครับแต่โอกาสมันก็น้อยถ้าเกิดมันเดินต่อเราก็โชคดีประมาณนี้นะงวดแรกมันทำได้ เจ็ดเจ็ดเก้านะครับก็มาตรงนะเจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ศูนย์ตรงนะครับ อ่าเก้า อ่าสามนะ สามเจ็ดเจ็ด มาตรง แล้วก็แปด เก้าสี่ มาตรงงวดนี้มันทำได้อย่างนี้นะ ได้แปดกับสองได้สามกับแปด แล้วก็ได้เจ็ดกับสาม นะแต่ผมไม่ได้จับจับเอาเอาทุกตัวเท่าไหร่นะ มันก็นี่แหละ จะเป็นสองสามสามกับ สองแปดสาม นะครับเป็นเลขสามตัว ตรง นะครับ เป็นเลขเลขสามตัวตรง ไม่แน่นะครับอาจจะเบิ้ลอาจจะเป็นเลขตัวแทน อย่างนี้นะแต่มันก็ไปขัดกับแต้มอยู่เราจะ ว่ากันทีละอย่างนะไม่เอาแต้มไม่เอาอะไรมามา มาตัด <coughs> นะครับ มาว่ากันอันนี้เป็นเป็นสองตัวบนตรงถ้าเกิดมาเดินต่อก็โชคดีไป นะดูไว้นะครับสองสามสามกับสองแปดสามเนาะ <coughs> แต่แปดสามอยู่ดึงมานี่อยู่ แต่สามสามไม่มีนะครับแต่แปดสามก็ดึงมาอ่าอยู่ตรงนี้อยู่ อ่า ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาสิบบนแล้วก็เอาคัดตัวบนมาให้นะอาจจะไม่ใช่คู่นี้ อาจจะเป็นคู่พวกนี้นะ อาจจะเป็นคู่อื่นก็ได้นะครับมาไม่มา ก็ไม่มีใครรู้นะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะจะ สรุป ทั้ง สองตัวบนสองตัวล่างแล้วจะลงสามตัวให้อีกนะครับลงสามตัวไว้ให้ลุ้นอีก ไม่กี่หางหรอกนะครับ ไม่กี่หางหรอก โอเคนะครับสำหรับพี่น้องมีความคิดเห็นว่ายังไงโอ้ย สี่ไม่มาหรอกหกไม่มาอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาหลักสิบได้ตัวนี้นะหลักหน่วยได้ตัวนี้อะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับบอกพี่ๆน้องๆกันนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ